สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเกกระดัมอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Grand Summoner อีกเช่นเดิมนะครับ ก็แน่นอนว่าตัวละครใหม่อย่างที่เกริ่นๆกันมาตั้งนานอย่างซิมอนมาจะไม่สุ่มก็กระไรอยู่เนาะ ก็ต้องสุ่มอยู่แล้วแต่ แค่ว่าจะสุ่มตัวที่เป็น step up ไม่ได้นะครับ เพราะว่า step up มันใช้เฉพาะเพชรเติมเท่านั้นนะ เพชรส่วนบนนะ เพชรส่วนล่างคือเพชรฟรีที่เราหาได้จากตัวเกมแจก เล่นกิจกรรมต่างๆ เล่นอีเวนต์เล่นด่านเล่นอะไรก็อันนั้นนะ อันนี้เพราะยังไงนี่ก็สุ่มมาได้เลยนะครับ เพชรเติมเนี่ย ถ้าไม่ได้เติมนะอืม แน่นอนตัวละครใหม่อย่างหลายๆรอบที่ผ่านผ่านมาถ้าเกิดมาใหม่จริงๆเลยนะ อ่า rate ก็ตามเนี่ยครับ rate ที่ no guarantee ไม่พอ ยังต้องไปแย่ง rate กับตัวหน้าตู้อีกตั้งห้าตัว และไม่รวมตัวที่อยู่ใน list รายชื่อนี้อีกนะ อ่า เนี่ย กี่ตัวห้าดาวห้า <laughs> กี่ตัวคุณคุณก็เอาเอาแย่งเอานะ ก็ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีเพชรเหลือๆอยู่แล้ว มีตัวละครครบๆแล้วก็อยากได้ตัวละครใหม่ไปเล่น อ่าที่เท่ในคอลเลกชันแล้วก็อยากจะไปลองความสามารถตัวละครก็ แน่นอนว่ายังไงก็ต้องจัดอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็จะสุ่มตัวซิมอนไปก่อนเลยสอง ไอ ดี พอนะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะสุ่มสี่ครั้ง อืมสองร้อยเพชรก็สี่ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกเป็นตัว เฮ้ยได้ห้าดาวตัวหนึ่ง แต่มันมันก็ห้าดาวแบบว่า ตัว ไม่ไม่อ่ะบอกไม่ได้แล้วกัน แล้วแต่ดวงแล้วกันอะ แต่โดยปกติไอเกมเนี้ยถ้ามันไม่ได้เป็น พูดว่าไงดีวะแอนิเมชันของตัวละครเลอัสอะถ้ามันไม่ได้มีไอตัวกระโดดผ่าน หรือไม่มีไอตัวขวาลงมา ผมก็มองว่าเนี่ย มันก็ได้ตัวแบบแบบว่าไอที่มาก่อนอะมันเป็นห้าดาว ห้าดาวธรรมดาที่ไม่สามารถ awaken ได้หรือ awaken ได้เนาะแต่ตอนนี้มันได้รับการ awaken มาไง มันหลาย ๆ ตัวแหละพวกธาตุไฟธาตุน้ำบางหลาย ๆ ตัวที่มัน awaken ได้ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งได้รับการ awaken มาในปัจจุบันนะอะ มันก็ประมาณนี้แหละ ส่วนเอาจริงๆถ้าได้มาก็อยากจะลองได้มาลองเล่นดูนะด้วยความหล่อเท่แล้วก็ skill สุดพิเศษที่จะเป็นตัวความสามารถนี้นะอ่า P Bullet เนี่ยหรืออะไรเนี่ยถ้าผมอ่าดูผิดไปขออภัยนะ เพราะว่า มองไม่ไม่ค่อยชัดนะครับ บอกตรงๆ อืม rate ดีจริงๆ แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมต้องทำใจจริงๆนะ ถ้าจะสุ่ม โอ้สุ่มตัวตู้ตัวละครมาใหม่เลยอะที่ไม่ใช่พวก crossover ของเกมเนี่ยตัว original ของเกมเองเลยอะถ้าตัวมาใหม่ๆยังไงก็ ลุ้นยากจริงๆนะเอาตรงๆ ก็อืมลิลลี่ไปก่อนเลยแล้วกันนะ อืม ไม่มีนะซิมงซิมอนให้หวังอะแต่จริงๆก็เออถือว่าพอได้ลุ้นนิดนึงแล้วกันเพราะว่าสองรอบที่มันผ่านมามันก็ บ่งบอกแอนิเมชันถึงตัวการันตีห้าดาวขั้นต่ำสองรอบเลยนะ แค่ขั้นต่ำนะ อ่า อย่างอันนี้น่าจะเป็น rate แบบว่า Standard Normal ของเกมนี้นะ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย อ๋อ ก็อันนี้ไม่นับนะครับ มัน ไอดีเพิ่งสร้างมาได้ไม่นานเนาะเนี่ยยังเลเวลสี่สิบหกอยู่นะ เอามาเพื่อรอถลุงเพชรซิมอนโดยเฉพาะ แต่ถ้าไม่ได้แล้วก็คงอาจจะ ได้รีทิ้งอ่ะไอเนี้ย มีตัวนี้กระโดด แต่ก็ต้องไม่ก็ต้องมาดูแอนิเมชันก่อนไหม อืม ไม่มีอะไรเลย no ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย แต่ก็ได้ลุ้นไม่ว่า อึ๊บ เออ เอา อ่า อะไรวะ Y เหรอ ไม่ใช่อ่ะ มันอ่านว่าอะไรวะ ขอไปแล้วกันไม่ออกเสียงแล้วกันนะ ตัวอะไรไม่รู้ก็ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชม คิดว่ายังไงกันกับตัวละครใหม่ ถึงแม้มันจะหล่อเท่แล้วก็อาจจะเก่งน่าดูเลยนะ อย่างซิมอนเนี่ย ที่มีตัว skill Phantom Bullet เนี่ย อืม แต่ตัวอื่นๆจริงๆก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่หรอก ถึงแม้จะเป็นตัวละครเก่าไม่เก่าก็อีกเรื่องแล้วกัน อย่างไอ้พวกมิสกิ เคอัส อ่า แพทริน่าอย่างเงี้ยนะ อืม ไนฟ์ เอ่อ ไม่ต้องซิมอน อ่า เดี๋ยวไปต่อกับ อีกไอดีเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน คลิปก็สุ่มสั้นๆเนาะ สุ่มตัวใหม่ยังไงก็ทำใจไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าสุ่มตัวใหม่ ยังไงก็ลุ้นยาก ยากแบบยากถึงที่สุดเลยนะ แต่ตัวอุปกรณ์เนี่ยยังพอได้ลุ้นอยู่นิดนึงนะ เพราะว่ารอบแรกมันการันตี แต่ไม่รู้ว่ารอบต่อๆไปการันตีไหมนะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองสุ่มนะ อยากสุ่มเอาตัวละครให้ได้ก่อน เพราะว่า ถ้าไม่ได้ตัวละครแล้วอุปกรณ์จริงๆบางชิ้นตามใน list ในชื่อเนี่ย ใน list เนี้ยก็ดีเหมือนกันนะ แต่แค่ว่ามันก็มันก็โอกาสออกยากอีกแหละ แล้วก็ถ้าไม่มีตัวละครก็เลยรู้สึกว่ายังไม่อยากจะสุ่มออกมานะ ต่อให้อุปกรณ์บางชิ้นของบางตัวละครอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีก็ตามนะ อืม เดี๋ยวมาต่ออีกไอดีหนึ่งเลยนะครับ ก็มาต่อกับอีกไอดีเลยอย่างที่บอกเลยนะครับ อ่า ก่อนจะไปสุ่มก็ไหนๆตัวด่านกิจกรรมมาใหม่ มันก็มาตามในเรื่องของ Phantom Sniper Episode โฟร์ เนาะ ก็ไอ้พวกจิปาถะสามชิ้นบนยังไงมันก็ต้องแลกอยู่แล้วนะ รวมไปถึงไอ้พวก อ่า แอล บี Equip แต่ละประเภทเนาะ พวก Support Heal Cycle อะไรนี้ก็ว่าไป แต่พูดถึงความสามารถของอุปกรณ์ที่มาใหม่อย่าง Jekyll เอ็ม โฟร์ เอ ทู แล้วก็ตัว Phantom Ghost Sigma ก่อนนะ พูดถึงตัว Jaeger เลยแล้วกัน ความสามารถของตัวอุปกรณ์ Jaeger เอ็ม โฟร์ เอ ทู อันนี้ก็คือ อ่า สร้างความเสียหาย สี่พัน damage ธาตุมืด เป็นความเสียหายรูปแบบกายภาพนะครับ แล้วความต้านทานของธาตุมืดศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา แปด วิ ถ้าเกิดผู้ที่ อ่า สวมใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็น ธาตุมืดด้วยจะทำให้อัตราการหลบหลีกของศัตรูลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา แปด วิอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ability ความสามารถติดตัวของตัวอุปกรณ์สำหรับผู้สวมใส่ก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ up นะ อืม เอาต่อมาเราพูดถึงตัว Phantom Ghost Sigma เลยนะ ความสามารถของอุปกรณ์นี้ก็คือ สร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อย damage ธาตุมืดเป็นความเสียหายทางเวทมนต์นะครับ เพิ่ม Attack ให้กับ ผู้ที่สวมใส่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา แปด วิ และถ้าหากผู้สวมใส่เป็นตัวละคร unit ธาตุมืดจะเพิ่ม อ่า Defense ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา แปด วิอีกเช่นกันนะครับ ก็ถือว่า อืม ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นของฟรีที่ก็พอโอเคอยู่นะ สำหรับคนที่มีตัวละครธาตุมืดเยอะๆแล้วไม่ค่อยมีอุปกรณ์ อ่า สี่ดาว ห้าดาวใส่ก็สองทีนี้ก็ ใส่ใส่ได้ก็พอโอเคอะสำหรับผมผมมองว่างั้นแล้วกัน ต่อให้จะไม่ได้เกี่ยวกับไอ้พวก เออเร่งอาร์เกตอะไรอย่างนี้ก็ตามนะ เพราะว่า ไม่แล้วไม่รู้สิผมไม่ได้ ไม่ค่อยได้ ทดลองการหยิบใช้ตัวละครธาตุมืดเท่าไหร่อ่ะ โดยปกติตัวละครธาตุมืดเนี่ยถ้าส่วนใหญ่มันจะ อ่า การสวมใส่อุปกรณ์ประเภทของมันอ่ะจะประมาณเนี้ยพวกเป็นความเสียหายทางกายภาพ เวทมนต์ เวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตามนี้นะมันก็บอกนะอย่างตัวซิมอนเนี่ยใส่ได้ตามนี้นะ คือหนึ่งความเสียหายทางกายภาพ อุปกรณ์ห้าดาวกับสองความเสียหายเวทมนต์ที่เป็นห้าดาวกับสี่ดาวอย่างละอันนะ อืม แล้วก็อันนี้ก็สุ่มห้าครั้งเลยนะ ผมก็หวังว่าถ้าเกิดได้ซิมอนมาก่อนภายในห้าครั้งก็อยากจะไปสุ่มอุปกรณ์นะ แต่คุณผู้ชมก็รู้แหละมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ไอเกมนี้แล้วก็ มันไปไม่ได้หรอก ที่ได้ซิมอนอะ <laughs> เออก็อาจจะต้องสิบอ่าสองร้อยห้าสิบเพชรกับซิมอนให้หมดเลยนะ <laughs> ส่วนแอสโตนน่าจะไม่มีตัวละครใหม่อย่างซิมอนเข้าไปอยู่ในแอสโตนแล้วอยู่แล้วยังไงก็ไม่ไม่ไปแตะไม่ไปยุ่งเลยนะสำหรับแอสโตน รอที่มันเป็นพวก All Star หรือไม่ก็รวมตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็น gen ใหม่ๆสักหน่อยดีกว่าแล้วกันนะ เพราะว่าต่อให้สุ่มตอนนี้ไปมันก็ยังเป็นอ่าพวก All Star เดิมๆอ่ะตั้งแต่ตอนฮาซิเนะนะไอ้พวกธาตุมืดหลายๆตัวยังเป็นตัวเก่าๆประเภทนั้นอยู่นะ อืมอีกเช่นเดิมนะเป็นไอดีสร้างมาเพื่อที่จะถลุงสุ่มซิมอนโดยเฉพาะแต่ก็ ไม่ค่อยได้สุ่มอ่ะเอาตรงๆนะไอ้พวกนี้ถ้ามันจะโผล่มาก็ไม่แปลกใจนะ <laughs> ก็เพชรมีก็ตามเนี่ยนะจากสองร้อยห้าสิบเอ็ดเพชรเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเลย อืมมันมันจะมันจะไม่มีตัวอักษรรุ้งให้เลยเหรอวะ <laughs> แต่ต่อให้ได้ตัวแบบว่า อืมบ่งบอกว่าเราจะได้ตัวดีๆหน้าตู้อะแต่ก็อย่าลืมนะว่าในหน้าตู้มีให้ตั้งห้าตัวให้ลุ้นกันอย่างตามมุมขวาของคลิปวิดีโอเลยนะครับที่มี อ่าทั้ง เค เอส มิสกิ แพทริน่า ไนส์ แล้วก็ซิมอนซึ่งทุกคนสุ่มก็ไม่รู้ดิแล้วแต่คนมั้งแต่ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะสุ่มหาซิมอนแหละไอ้สี่ตัวที่เหลือก็ ไม่รู้อะแล้วแต่แล้วกัน อืม อืม ไม่ถ้าตัวสอนลุงอะผมยังพอเชื่อใจนะว่าเอออย่างน้อยอาจจะเป็นหนึ่งในห้าไงแต่ตัวสอนมันไม่ลุงอะต่อให้มีไอ้ตัวเมื่อกี้กระโดดก็ตามนะมันอะไรตัวอะไรกันไม่รู้ไอ้ตัวกี้กี้สีเขียวอะนะธาตุเอิร์ธอะที่จะชอบมีด่านให้มาฟาร์มเพชรสิบเพชรอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย โอเลดกันเนอะ โนการันตีโอ้ยซีนอน เอ้ยแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องงามยามดีก็ได้นะแบบว่าเกินเกินมาก่อนเนี่ยเอาห้าดาวธาตุมืดไปก่อนนะไอ้ตัวนี้เป็นห้าดาวได้ทีหลังนะถ้าเกิดเอาไว้ขึ้น เออโพล่าไปเด้ ก็เห็นบางคน ก็ยังพอหยิบมาใช้งานกับบางโหมดบางคอนเทนต์นะสำหรับโพล่าเนี่ย อืมตัวละครมันเกี่ยวกับพวก การอัตราการติดพิษที่ค่อนข้างจะสูงไง กับพวก gen บอสบางด่านนะ หรือพวกฟาร์ม artifact ฟาร์มไอ้ที่เขาเรียก rune หรือ artifact แล้วแต่คนแล้วกันผมเรียก artifact อ่ะ อืมเพราะว่ามันเป็นกลมๆคล้ายๆกับของเกม Summoner War กันเรียก artifact แม่ง โอ้ สวย ก็ตามนี้เลยนะครับ รวมๆเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเพชร เปล่าๆโนหน้าตู้สักตัวแต่ต่อให้พูดถึงว่าได้หนึ่งในสี่หน้าตู้ก็ไม่ดีใจนะหนึ่งในสี่ตัวเนี้ยที่ไม่ใช่ซิมอนนะเพราะว่า คิดง่ายๆนะคุณผู้ชมตามอ่ามุมซ้ายล่างเนาะตามเนื้อเรื่องตัวละครของ อ่า Phantom Sniper เนี่ยที่มาแล้วถึงสี่ตัวนะไม่ว่าจะเป็น อ่า ก็คือหนึ่งฮาร์ด สองมิเรนดาสาม พิซิลล่าแล้วก็สี่ซิมอนเนี่ยส่วนตัวที่ห้าจะเป็นวอลตี้หรือว่าลูน่าก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ตาม การลงตัวของซัง เซิร์ฟ เจ พี เนาะพูดถึงว่าแต่แค่พูดถึงว่าสี่ตัวละครที่มาก่อนนั้นเนี่ยผมก็มองว่ารวมไปถึงตัวซิมอนเองด้วยนะ สี่ตัวใน Phantom Sniper ดีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฮาร์ดที่คนก็โอ้โหค่อนข้างจะหยิบมาแพร่หลายนะทั้งเรื่องของการเร่งเกรดเอง ฮิวต่อเนื่องแล้วก็ความเสียหายที่มันก็พอสร้างได้ก็ดีอยู่ระดับหนึ่งนะหรือจะเป็นตัวมิเรนด้าที่ barrier ก็ค่อนข้างจะแน่นหนาเลยทีเดียวเชียวรวมไปถึง skill สองก็สร้างความเสียหาย ก็พอโอเคอยู่อะ ส่วนสำหรับ พิซิลล่าเนี่ย ค่อนข้างจะเจอคนใช้แพร่หลายนะถึงแม้ว่าตัวละครจะเป็นตัวละครใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะคนมีก็พอมีจำกัดแต่ถ้าพูดถึงเวลาเล่นไอ้ตัวโหมดถ้ำก่อนนี้ที่ผ่านมานะตัวเพื่อนที่มีให้ใช้เป็นตัวพิซิลล่าค่อนข้างที่จะมีคนใช้ก็พอเยอะอยู่นะอืมเป็นตัวละครที่ดีแรง แล้วก็ต้องรอดูตัวซิมอนนะเพราะว่าผมไม่เคย เล่นเซิร์ฟ เจ พี ก็เลยไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นคลิปอ่าเห็นตัวแจ้งเตือนอยู่มุมบนบนของการเข้า YouTube ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมนะแต่คอมผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ของมือถือมันจะเป็นตัวกระดิ่งขึ้นนะพอเราอัพลงคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์ ผมมองว่าถ้าถ้าตราบใดที่ยังไม่มีตัวละครอ่ะสำหรับผมนะผมก็อาจจะไม่ยุ่งการส่งตัว Equip สักเท่าไหร่อ่ะจริงๆต่อให้มันเป็น Equip ที่อาจจะดีหรือไม่ก็ตามนะ แต่แค่ว่า ตัวละครยังไม่มาเอาอุปกรณ์มาก่อนผมผมรู้สึกยังไงก็ไม่รู้แบบ แปลกๆอ่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบขอบคุณครับ